นี่นักเรียนก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอเข้าห้องประชุมนะครับทางโน้น คุณครูนุ่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าห้องประชุมกันครับตอนนี้คุณครูนุ่มกำลังรวบรวมลูกเสือม.3 ครับ ในระหว่างที่รอเพื่อนนะครับ คืนนี้น่าจะอุณหภูมิอยู่น่าจะอยู่ประมาณสัก13 องศานะครับ ไม่ต้องนอนกันนะครับหนาว ครับ ตอนนี้ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ม.1 ถึงม.3 กำลัง รวม นะครับเช็คตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่จะ เข้าพิธีเปิดกองนะครับ ครับตอนนี้เด็กๆก็เข้าที่พักนะครับ ที่พักทางค่ายไร่สักทองก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นกระโจมนะครับ เด็กๆตอนนี้ดูที่พัก
แคบมาก
นะ โอเคอยู่นี่เนี่ย
เยี่ยมมาเลยครับแล้ว
ไหนตรงไหนจะให้ดูตรงไหนนี่ ไหนดูเปิดดูซิข้างในมีอะไรบ้าง อ๋อไหนดูซิโอ้โหมีสาดมีเสื่อปูให้เดี๋ยว ทางโน้นเป็นหน้าต่าง นะครับก็นอนได้ประมาณ10 กว่าคนนะครับ
ครับไปห้องนั้นไหมครับ
ครับห้องไหนไปดูห้องไหน เนี่ย มึงเอ้ยเสียงดังอะไรจังเลย ไหนดูซิมีอะไรบ้างไหนเนี่ย ถ่ายทำหน่อยถ่ายทำหน่อย ถ่ายทำหน่อย โอ้โห อันนี้ห้องของนายออย นายออยนั่งหน้าต่างเลยครับ อ๋อนอนกี่คนเนี่ยนอนกี่คน
โอ้ยหลายครับผู้ชายทั้งห้องครับ
10 กว่าคนโอ้เอาถ่ายรูปหน่อย1 2 3โอเคครับFC ถ่ายให้ FC หน่อย ติดตามนะติดตาม นี่เป็น ค่ายนะครับก็มีกระโจมหลายๆกระโจมด้วยกันนะครับ เป็นบ้านพักฝั่งผู้ชายนะครับผู้หญิงก็มีอีกต่างหากนะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับตอนนี้เรารอรวมนะครับ